ละครเรื่องภูผาผีคุ้ม EP ที่ 5-8 ออกอากาศวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี วันที่ 18 ถึง 21 ตุลาคม 2564 เวลา 19 นาฬิกาค่ะ บรรดาผีทั้ง 8 ต้องปกปิดความลับ ไม่ให้ภูผารู้ว่าเป็นผี แต่แล้วก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้ เพราะในวันพระใหญ่ บรรดาผีทั้ง 8 ตน จะต้องรอรับส่วนบุญจากชาวบ้าน ผีบัวเอาน้ำอาคมให้ผากิน หวังจะให้นอนหลับ แต่ผาเอาน้ำอาคมให้นกกินเสียก่อน พอเห็นนกหลับไป ก็ตามให้ผู้ใหญ่บ้านมาช่วย ผาตามเข้าไปในถ้ำและเห็นผีทั้ง 8 ตนกำลังทำพิธีรับส่วนบุญอยู่ แต่ที่โป๊ะแตกกว่านั้นก็คือ เดือนกับแท่นแอบหนีแม่มาหาผาในป่า แม่ของเดือนจึงขอให้ชาวบ้านไปตามทั้งคู่กลับมา พอดีบัวเห็นชาวบ้านบุกรุกเข้ามาในเขตแดน ก็เล่นงานทันที ผาบังเอิญมาเห็นผีบัวกลายเป็นผีบีบคอชาวบ้าน ก็ตกใจมาก และวิ่งหนีเตลิดหายออกไปนอกเขตหุบเขาหมอก ผีบัวออกตามหาผาด้วยความรักและความเป็นห่วง จากนั้นผาออกเดินทางไปทำภารกิจ เพื่อตอบแทนผู้มีพระคุณ หลังจากที่ผาฝึกซ้อมร่ำเรียนวิชาจากบรรดาผีทั้ง 8 ตนเป็นเวลานาน ในที่สุด ผาก็ตัดสินใจออกเดินทางไปทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ เพื่อตอบแทนผู้มีพระคุณ ส่วนเดือนนั้นถูกพวกเจ้าหนี้บุกมาตามทวงเงินถึงที่บ้าน แต่เดือนไม่มีเงิน จึงถูกพวกเจ้าหนี้รื้อค้นของมีค่าไปขาย เพื่อนำเงินไปใช้หนี้ที่เดือนติดค้างไว้ ส่วนเทพออกตามล่าเจ้าชายธินกร หลวงชัยยศ รู้ว่าเจ้าชายธินกรยังไม่ตาย จึงสั่งให้เทพออกตามล่าเจ้าชายธินกรทันที ก่อนที่เจ้าชายธินกรจะย้อนกลับมาล้างแค้นตนและพวก อย่าลืมติดตามชมละครภูผาผีคุ้ม ที่ออกอากาศวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลา 19 นาฬิกาทางช่อง One31 ค่ะ และอย่าลืมกดติดตามช่องตามติดละครดัง เพื่ออัปเดตละครใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ